สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่1ธันวาคม 2564 โดยเริ่มต้นการทำนายตั้งแต่วันนี้ก็คือ 19 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินโชคลาภบุญเสริมดวงชะตาแล้วก็ตัวเลขมงคลนะครับ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นจงใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันว่าราศีที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยราศีไหนราศีอะไรฝากไว้นิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์Surelyยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ID Line แฟนเพจ Facebook นะครับสนใจอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับและราศีที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ณขณะนี้ต้องเรียนว่าเป็นมหาเฮงอันดับที่3นะครับราศีนี้เนี่ยหากแม้สังเกตให้ดีจะเห็นว่ามาเกือบทุกงวดเลยทีเดียวเป็นราศีที่มีดวงดีมากแต่ขณะเดียวกันเนี่ยหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่ามันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เป็นอยู่ลองสำรวจตัวเองให้ดีว่าเรามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องหรือไม่อย่างไรแล้วลองแก้ไขค่อยๆทำไปครับรับรองว่าทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นแน่นอนและราศีที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ณขณะนี้ก็คือราศีธนูนะครับในคลิปนี้เนี่ยนะครับเรื่องงานผมอาจจะพูดพาดพิงไปถึงนิดๆหน่อยๆนะครับแต่จะเป็นการแบบรวมๆเลยส่วนใหญ่จะเน้นไปในเรื่องของการเงินแล้วก็การเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เป็นเกณฑ์เพราะในช่วงนี้มันใกล้สิ้นปีแล้วเรื่องของการงานก็อาจจะต้องไปรวมกันในช่วง คลิปประจำปี 2565 ไปเลยนะครับเอาละมาเริ่มต้นกันดูซิว่าเรื่องงานคนราศีธนูในรอบปักนี้เป็นอย่างไรบ้าง งานโดยทั่วๆไปต้องบอกว่ามีโอกาสขยับขยายเติบโตในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะใครที่อยู่ในแวดวงของการสื่อสารพูดคุยหรือว่าขนส่งต่างๆหรือว่างานด้าน Import Export งานด้านการท่องเที่ยวการต่างประเทศรวมถึงคนที่ทำธุรกิจประเภทอาหารการกินเครื่องดื่มในรอบปักนี้ถือว่าคึกคักพอสมควรแต่ไม่ได้หมายความว่าดีมากๆนะครับคนราศีธนูเนี่ยแม้งานตรงนี้จะโอเคเป็นไปในทางที่ดีแต่ด้วยเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนที่มักจะคิดโน่นคิดนี่อยู่เสมอเขาเรียกว่าเป็นมนุษย์ร้อยโปรเจกต์เพราะฉะนั้นมีงานหนึ่งแล้วจะต้องมีงานสองปรากฏขึ้นมาแน่นอนนะครับเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉยมักจะมีแผนใหญ่ๆมากมายรวมถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในปี65ด้วยเพราะฉะนั้นคนราศีธนูเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะต้องบอกว่ามีโปรเจกต์ในใจเยอะมากส่วนว่าจะทำได้ไม่ได้นั่นมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับโดยภาพรวมต้องบอกว่าดวงการงานในรอบปักนี้ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีแถมใครที่กำลังอยากจะทำธุรกรรมทางการเงินหรืออยากจะขยับขยายเติบโตในเรื่องของธุรกิจมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของแบงก์ธนาคารด้วยบางครั้งเนี่ยนะครับเจ้าชะตาอาจจะยื่นเอกสารแบบยื่นไปก่อนได้ไม่ได้ก็ช่างหัวมันอยู่ๆกลายเป็นว่าทางแบงก์อนุมัติมาทำให้เราได้ขยับขยายกิจการ โอกาสดีๆแบบนี้ก็มักจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดในราศีธนูในรอบปักนี้นะครับสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดว่าจะได้ก็มีโอกาสที่จะได้สิ่งที่คาดหวังว่าจะได้ก็ไม่ได้ก็มีเช่นเดียวกัน แต่คนราศีธนูเนี่ยในกรณีถ้าได้สิ่งที่ได้จะเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่โชคมักจะอำนวยอวยพรให้เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมผมมองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เกิดจากผลบุญผลกรรมที่คนราศีธนูได้กระทำไว้หากแม้เราเป็นคนที่อยู่ในทานศีลภาวนาเป็นคนที่ใฝ่ทางธรรมชอบเข้าวัดทำบุญและที่สำคัญที่สุดเป็นคนที่มีจิตใจเป็นกุศลรู้คุณคนเข้าใจในเรื่องของการเข้าวัดเข้าวาแล้วทำบุญด้วยใจที่มีศรัทธาประสาทะอย่างแน่นอนไม่ได้มุ่งหวังในเรื่องของผลประโยชน์หรือเรื่องของโชคลาภเป็นหลักเหล่านี้คุณจะได้เจอกับสถานการณ์ที่เรียกว่า overnight success ความสำเร็จที่ได้มาแบบคาดไม่ถึงหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนดลบันดาลให้คุณได้รับในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้รับลองดูนะครับว่าหากแม้เราอยู่ราศีธนูแต่ไม่เคยมีโชคไม่เคยมีลาภลองหันกลับมาดูตัวเองแล้วพิจารณาดูว่าเรามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องหรือไม่แล้วรับรองได้เลยว่าทั้งงานทั้งเงินทั้งอะไรต่างมักจะไหลเข้ามาหาคนราศีธนูเสมอแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปบอกกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นอย่างไรบ้างก่อนอื่นมาคุยกันเรื่องงานคนราศีธนูหากแม้ใครที่กำลังอยากจะทำธุรกิจใหม่ๆเป็นธุรกิจเล็กๆภายในครอบครัวเช่นอาหารเครื่องดื่มหรืองานด้านการขนส่งเล็กๆอย่างพวก Grab Bike หรือว่าอย่างพวกไบรท์แมนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็เป็นไปในทางที่ดีด้วยรวมถึงคนที่กำลังอยากจะไปทำงานกับบริษัทต่างชาติอันนี้ถือว่าถูกดวงชะตาคนราศีธนูเลยเพราะในดวงชะตาเนี่ยในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่โดดเด่นหากแม้นคนราศีธนูมีความรู้มากกว่าหนึ่งภาษารับรองได้เลยว่าคุณจะเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นยิ่งผ่านเดือนธันวาคมมาแล้วเริ่มต้นปี65ผมมองว่าราศีธนูมีโอกาสดีๆเป็นไปได้ในทิศทางที่ดีครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งย่อท้ออย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งสิ้นหวังในกรณีถ้าเรายังไม่สำเร็จนะครับให้ทนต่อไปอีกสักหน่อยรับรองได้เลยว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสมหวังอย่างที่ตั้งใจแน่นอนเรื่องของการงานเป็นแบบนี้ส่วนคนที่กำลังอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายงานก็ต้องบอกกันก่อนว่าโบนัสกำลังจะออกไม่มีเหตุผลที่ควรจะต้องย้ายสู้อยู่รอโบนัสก่อนนะครับเพราะอย่างน้อยแม้นได้นิดเดียวก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้เลยเป็นแบบนี้นะฮะ เรื่องของการงานเอาพอสังเขปแบบนี้คราวนี้มาต่อกันในเรื่องของการเงินครับการเงินคนราศีธนูในรอบปักนี้นอกเหนือจากการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านแบบฟลุกๆแล้ว คุณยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินค่านายหน้า เป็นนายหน้าคือบอกกันปากเปล่าเงี้ยไม่ได้ทำสัญญาอะไรทั้งสิ้นนะครับคือเหมือนกับเจ้าของที่เข้ามาก็บอกเดี๋ยวดูให้หน่อยนะถ้าเกิดว่ามีคนซื้อแล้วว่าติดต่อคนมาซื้อได้อย่างเงี้ยก็มีนายหน้าให้อะไรประมาณนี้อยู่ๆมีคนมาติดต่อแล้วคุณเป็นคนพาไปทุกอย่างจบลงด้วยการ ซื้อขายคุณได้เงินมาแบบฟลุกๆแบบไม่คาดฝันเราเนี่ยจะปรากฏขึ้นหรือบางคนแบบแนะนำมาซื้อรถหาคนไปซื้อคุณได้เงินมา 3,000 4,000 เหล่านี้ก็ปรากฏก็ถือว่าเป็นโชคแบบเล็กๆน้อยๆเช่นเดียวกันนะครับนอกเหนือจากสิ่งที่ผมว่ามาแล้วเนี่ยนะครับคนราศีธนูยังมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางการเงินกับแบงก์กับธนาคารยิ่งถ้าใครที่เป็นเจ้าของกิจการและกำลังต้องการเงินมาเพื่อที่จะปรับปรุงฟื้นฟู เศรษฐกิจของตัวเองหรือธุรกิจของตัวเองให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในรอบปักนี้ครับแถมคนราศีธนูยังมีเรื่องราวของโชคลาภการเงินในงวดวันที่1ธันวาคมนี้ด้วยถือว่าโชค2ชั้นเลยทีเดียวนะครับส่วนว่าจะมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่ที่บุญธรรมการแต่งเป็นสำคัญเรื่องราวของการเงินก็ออกมาในรูปแบบนี้นะครับยอมเป็นหนี้แต่เรามีโอกาสที่จะได้เงินหรือสร้างเครดิตให้กับตัวเองหลายๆคนที่ทำธุรกรรมทางการเงินแน่นอนครับลุ้นกันตัวโก่งแหละว่าจะได้ไหมว่าจะผ่านไหมนะครับหลายๆคนเนี่ยจะเป็นแบบนี้ถ้าจะบอกว่าเป็นหนี้มันดีตรงไหนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันดีตรงที่เราลุ้นนี่แหละนะครับแล้วเราก็ได้ในสิ่งที่เราต้องการเพราะเราไม่มีเงินก้อนจำเป็นที่จะต้องกู้หนี้ยืมสินมาแต่เรามีเครดิตพร้อมที่จะผ่อนเขาได้ตามปกติหรือว่าตามจำกัดเวลาที่บอกไว้มันก็กลายเป็นว่าเราสามารถที่จะสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองได้ในอนาคตเพราะนั้น แม้จะเป็นหนี้แต่เราก็มีความพร้อมในการที่จะเป็นหนี้ก็ถือว่าไม่ได้ผิดแต่ประการใดเป็นแบบนี้ครับเรื่องราวของการเงินออกมาในรูปแบบนี้คราวนี้หลังจากงานเงินผ่านพ้นไป บุญกุศลผมก็แนะนำให้แล้วพอเล็กๆน้อยๆนะครับแต่คราวนี้เรามาดูกันว่าบุญกุศลที่สำคัญที่สุดที่ลงตัวบริบูรณ์ที่สุดของคนราศีธนูในงวดวันที่1ธันวาคมเป็นอย่างไรและทิศนำโชคดาวคู่มิตรเลขนำโชควันที่เวลาสถานที่ จะต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสถานที่ซื้อคือแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับคนราศีธนูในงวดวันที่1ธันวาคมเนี่ยทิศนำโชคมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ทิศก็คือทิศตะวันออกและทิศตะวันตกนะครับส่วนสีที่เป็นมงคลเนี่ยคือสีฟ้าสีขาวสีม่วงและสีกรมท่าเหล่านี้จะเป็นสีที่ส่งเสริมให้เจ้าชะตาเนี่ยโดดเด่นหรือมักจะสำลิดผลในสิ่งที่หวังปรารถนายิ่งเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หากแม้เรามีสีนี้ติดตัวไปก็จะยิ่งส่งผลให้ดูเด่นขึ้นดูโดดเด่นขึ้นดูดีขึ้นนะลักษณะเป็นแบบนั้นนะครับดาวคู่มิตรนะครับที่จะส่งผลดลบันดาลในเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็คือผู้หญิงผิวขาวอวบท้วมอายุไม่เกิน50ปีสังเกตว่าจะมีแผงอยู่ทางทิศเหนือหรือทางทิศตะวันตกนะครับถ้าเป็นขาจรนะฮะถ้าเป็นขาจรที่ขับรถจักรยานปั่นมาหรือว่าเดินมาเนี่ยนะครับเน้นคนที่มาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลให้กับคนราศีธนูในวันนี้นะครับคนอีสานนั่นแหละนะครับเขาจะเป็นคนที่นำโชคลาภมาให้กับคนราศีธนูเป็นแบบนี้ครับ หลังจากที่เรารู้ทิศแล้วนะครับรู้ดาวคู่มิตรแล้วคราวนี้เราก็มาดูกันว่าในส่วนของบุญเสริมดวงชะตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนราศีธนูควรจะต้องกระทำก่อนที่จะไปเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่1ธันวาคมเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับบุญเสริมดวงชะตาที่จะส่งผลดลบันดาลให้คนราศีธนูประสบความสำเร็จในเรื่องของการเสี่ยงโชคงวดวันที่1ธันวาคมนี้มีอย่างนี้หนึ่งก็คือบริจาคปัจจัยช่วยเหลือเด็กกำพร้าหรือเด็กพิการหรือว่าเด็กที่ถูกทำแท้งนะครับอันนี้จะส่งผลให้คนราศีธนูโดดเด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะครับ หรือเราอาจจะทำบุญถวายน้ำดื่มยาคลายกล้ามเนื้อยาคลายเส้นยาแก้โรคปวดข้อปวดกระดูกปวดเการวมถึงแว่นสายตาหรือรองเท้านะครับหรือจะเป็นภาชนะใส่น้ำก็ได้นะครับเราเนี่ยสามารถเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่จำเป็นต้องทำเสียทั้งหมดแต่ถ้าเรามีกำลังมากพอก็สามารถทำได้ทั้งหมดก็สุดแท้แต่ว่าเรามีกำลังมากแค่ไหนนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยเวลาทำขอให้กรวดน้ำทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยและที่สำคัญที่สุดจงมีความศรัทธาแล้วเลื่อมใสในบุญที่ตัวเองได้ทำอุทิศบุญไปเรื่อยๆหรือระลึกนึกถึงบุญที่ตัวเองได้ทำอยู่เสมออย่าเอาบุญที่ตัวเองทำเนี่ยมาอักไว้อยู่ต้องพยายามกระจายบุญของเราไปเรื่อยๆบุญนี้จะยิ่งส่งผลดลบันดาลให้เจ้าชะตาหรือคนที่ทำเนี่ยยิ่งมีโอกาสดีๆมากยิ่งขึ้นเป็นแบบนั้นนะครับหลังจากที่เราทำบุญเรียบร้อยคราวนี้ก็มาถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะเข้าไปกราบสักการะบูชาอย่างที่ผมเรียนไปว่าทิศที่เป็นมงคลของคนราศีธนูคือทิศตะวันออกและทิศตะวันตกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นมงคลเนี่ยก็จะต้องอยู่ตามทิศตรงนี้นะครับถ้าเป็นทิศตะวันออกนี่เลยนะครับวัดประดู่จังหวัดระยองวัดละหารไร่จังหวัดระยองวัดเขาสุกิมนะครับจันทบุรีหรือจะเป็นวัดมังกรบุพารามจันทบุรีหรือจะเป็นวัดหลวงพ่ออีที่จังหวัดชลบุรีก็ได้นะครับวัดเขตนาบุญญารามหรือจะเป็นหลวงพ่อขาววัดนครธรรมจังหวัดสระแก้วหรือจะเป็นวัดพามณีจังหวัดนครนายก ใครที่อยู่ตรงไหนใกล้ตรงไหนก็สามารถไปได้หลวงพ่อโสธรก็ไปได้เช่นเดียวกันนะครับวัดโสธรวรารามวัดสมานรัตนารามวัดหลวงพ่อปากแดงหรือใครที่อยู่แถบทางทิศตะวันออกหรือทางนครนายกทางแถวฉะเชิงเทราสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเยอะแยะมากมายสามารถที่จะแวะเข้าไปกราบสักการะบูชาเพื่อขอความเป็นสิริมงคลโชคลาภได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นทิศตะวันตกก็อย่างนี้นะฮะก็อย่างเป็นวัดหลวงพ่อภูนะครับที่นครปฐมนะครับวัดศรีสาทองวัดไร่แตงทองหรือจะเป็นวัดถ้ำเสือและวัดสว่างอารมณ์เช่นเดียวกันใครที่อยู่ทางแถบนี้ใกล้ๆแถบนี้ก็แวะไปตรงนี้ได้เลยนะครับทำบุญทำทานขอพรขอโชคขอลาภเสร็จแล้วก็อย่าลืมในการที่จะหยอดตู้ทำบุญบริจาคด้วยนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่จะบอกให้เวลาที่เราต้องการอยากจะมีโชคมีลาภเวลาเราจะทำบุญสมมุติเราจะทำบุญ100ก็ให้ใส่ไป120 130หรือเราจะทำบุญ50ก็ใส่ไป60-70 บาทได้เลยทำบุญให้เกินจำนวนที่เราตั้งไว้บุญกุศลที่เกินไปจะกลายเป็นโชคลาภส่งผลดลบันดาลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีเรื่องราวของโชคลาภเล็กๆน้อยมาหาหรืออาจจะเป็นโชคลาภใหญ่ๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่เราเข้าวัดทำบุญเสร็จเรียบร้อยกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คราวนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่หลายๆคนรอคอยก็คือเลขนำโชควันที่เวลาและก็สถานที่ครับ งวดวันที่1ธันวาคม 2564 ชาวราศีธนูมีเลขนำโชคอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ตัวก็คือเลข7เลข8 2 0 และก็4นะครับวันที่ที่เป็นมงคลซื้อแล้วจะมีโชคมีลาภก็คือวันที่20วันที่24วันที่27 28 30และก็วันที่1นะครับเวลาถ้าเป็นช่วงเช้าในช่วงเวลา 8:31 น.มีเวลาเดียวนะครับแล้วก็จากนั้นเป็นช่วงบ่ายเวลา 14:28 น.และเวลา 17:19 น.สำหรับสถานที่ซื้อส่งผลให้เกิดโชคลาภก็คือ 1 แหล่งท่องเที่ยวหรือว่าแหล่งพักรถต่างๆนะครับหรือว่าสถานีบริการหรือว่าจะเป็นสถานีบริการน้ำมันตามที่ต่างๆก็ได้หรือจะเป็นหน้าโรงพยาบาลเด็กหรือสถานีขนส่งผู้โดยสารและวัดวาอารามที่เราไปทำบุญมานั่นเองยิ่งถ้าใครได้ไปวัดวาอารามที่เป็นโบราณสถานวัดเก่าๆด้วยแล้วเนี่ยถ้าอยู่ทางทิศตะวันออกหรือว่าทางทิศเหนือรับรองได้เลยว่าจะมีโชคมีลาภแต่ควรจะเน้นในส่วนของคนขายหรือดาวคู่มิตรของเรานั่นเองทิศทางและก็ที่ตั้งของแผงอันนี้สำคัญนะครับคนราศีธนูเนี่ยหากต้องการมีโชคมีลาภก็ลองดูดาวคู่มิตรรวมถึงเวลาและสถานที่ด้วยก็จะยิ่งส่งผลดลบันดาลให้บังเกิดเรื่องของโชคลาภมากขึ้นเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีธนูประจำวันที่1ธันวาคม 2564 เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินโชคลาภบุญเสริมดวงชะตาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เวลาสถานที่ซื้อเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ เป็นแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับท่านไหนนะครับที่ดูแล้วอยากจะตรวจดวงชะตาของตัวเองแบบ exclusive กับผมก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้สำหรับวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ